สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยพี่คะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้องแอดมินครีมคนเดิมค่ะพี่คะวันนี้จะมาให้ทีเด็ดบอลนะคะ บวกวิเคราะห์บอลค่ะพี่คะของวันที่ 7 นะคะ เดือนเมษายนค่ะพี่คะพ.ศ. 2567 นะคะ วันนี้จะมาให้ทั้งหมดค่ะพี่คะ3คู่ด้วยกันนะคะ3คู่นี้ค่ะพี่คะจะเป็นบอลอังกฤษพรีเมียร์หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคู่แรกกันก่อนเลยละกันจะไม่สาคู่แรกนะจะเป็นแมนยูค่ะพี่คะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะคะ คู่นี้ค่ะพี่คะแมนยูค่ะพี่คะที่ 6 ของตารางนะคะเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลค่ะพี่คะ ที่ 2 ของตารางนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งแมนยูค่ะพี่คะทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะคะ4นัดที่ผ่านมาค่ะพี่คะ4นัดที่ผ่านมานะก็ชนะ2ค่ะพี่คะเสมอ1นะแพ้1นะชนะของทางด้าน เอเวอร์ตันค่ะพี่คะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย แล้วก็มาเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดไป 1-1 นะแล้วก็มาเสียท่าแพ้ให้กับเชลซีค่ะพี่คะ ไป4-3นะในบ้านของเชลซีนะคะเมื่อวันที่ 5 ที่ผ่านมานี่เองเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งค่ะพี่คะลิเวอร์พูลกันบ้างเนี่ยทางฝั่งทีมเยือนนะพี่เนาะ4นัดที่ผ่านมาค่ะพี่คะก็ชนะ3นะแพ้1นะชนะของทางด้านค่ะพี่คะสปาร์ตาปาร์คนะแล้วก็เชฟฟิลด์ค่ะพี่คะแล้วก็ไบรตันนะแล้วก็มาเสียท่าแพ้ให้กับแมนยูไปค่ะพี่คะ4-3นะทำให้ตกรอบเลยทีเดียวเนี่ย แมนยูค่ะพี่คะเคลียร์ลิเวอร์ตกรอบไปได้พี่คะ4-3นะเดี๋ยวเรามาดูค่ะพี่คะนัดล่าสุดค่ะพี่คะที่ทั้งคู่เจอกันบ้างเนี่ย นัดล่าสุดค่ะพี่คะที่ทั้งคู่เจอกันก็เจอกันเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมค่ะพี่คะเมื่อปีที่แล้วนะเมื่อปี 6 ไม่ใช่นะเมื่อปี 65 นะ ไม่ใช่สิคุณพี่ เดี๋ยวเรามาดูนัดล่าสุดค่ะพี่คะที่ทั้งคู่เจอกันนะนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันพี่คะเจอกันลีก FA คัพนะ ก็เจอกันในบ้านของแมนยูค่ะพี่คะก็จะเป็นทางฝั่งแมนยูนะที่เอาชนะลิเวอร์พูลค่ะพี่คะมาได้4-3นะ ถือว่า เฉียดไปนิดเดียวคุณพี่จ๋าเกือบเสมอแล้วนะแต่กลับ มา นำชนะไปได้นะคุณพี่จ๋า จาก 6 นัดค่ะพี่คะที่เคยเจอกันนะจากผลงาน 6 นัดที่เคยเจอกันนะพี่นะก็จะเป็นทางฝั่งพี่คะ แมนยูนะที่เอาชนะได้มากกว่าพี่คะ3 ครั้งนะ ที่เอาชนะได้มากกว่าถึง 3 ครั้งค่ะพี่คะแพ้2นะคะคู่นี้ค่ะพี่คะคู่นี้แอดมินให้ไปทางฝั่ง ลิเวอร์แล้วกันนะคะ คู่นี้แอดมินให้ไปทางฝั่งลิเวอร์แล้วกันจ้ะพี่จ๋า อ่ะคู่ต่อไปค่ะพี่คะคู่ที่2นะคะเชฟฟิลด์ค่ะพี่คะเจอกับเชลซีเนี่ย คู่ที่2นี่ค่ะเชฟฟิลด์เจอกับเชลซีนะคะ ตอนนี้พี่คะเชฟฟิลด์นะคะอยู่ที่20ของตารางเลยนะคะแล้วก็เชลซีตอนนี้อยู่ที่9ของตารางนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนค่ะพี่คะ เชฟฟิลด์นะ4นัดที่ผ่านมาค่ะพี่คะก็เสมอ2นะแพ้2นะ เสมอของทางด้านฟูลแลมค่ะพี่คะแล้วก็บอร์นมัธนะคะแล้วก็เสียท่าแพ้ให้กับอาร์เซนอลไป 6-0 เลยเนี่ยแล้วก็มาแพ้ให้กับลีเวอร์ค่ะพี่คะนัดล่าสุดเลยนะคะไป3-1นะในบ้านของลีเวอร์เนาะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งเชลซีกันบ้างค่ะพี่คะ4นัดที่ผ่านมานะคะ4นัดที่ผ่านมาค่ะพี่คะก็ชนะ3นะเสมอ1นะคะชนะของทางด้านแมนยูนะคะแล้วก็นิวคาสเซิลค่ะพี่คะแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้นะคะแล้วก็มาเสมอกับเบิร์นลีย์ค่ะพี่คะ2-2เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูค่ะพี่คะนัดล่าสุดค่ะพี่คะที่ทั้งคู่เจอกันนะคะนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เจอกันเมื่อวันที่16ค่ะพี่คะธันวาเมื่อปีที่แล้วนะเจอกันในบ้านของเชลซีนะก็จบไปที่สกอร์พี่ค่ะเชลซีชนะไปนะ2-0นะ อ่ะคู่นี้เห็นไหมคะก็เคยเจอกันมาแล้ว6นัดนะ6นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะก็จะเป็นทางฝั่งเชลซีนะที่เอาชนะได้มากกว่าถึง4ครั้งเลยนะ คู่นี้เห็นไหมคะแอดมินว่าเชลซีน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะพี่นะ ดูจาก6นัดที่ผ่านมาแล้วเนี่ยคู่นี้แอดมินให้ไปทางฝั่งเชลซีนะ คู่ต่อไปค่ะพี่ค่ะคู่สุดท้ายค่ะพี่ค่ะสเปอร์นะคะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยคู่นี้ค่ะพี่ค่ะสเปอร์นะคะพี่ค่ะเปิดบ้านนะคะเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ตอนนี้ค่ะพี่ค่ะเจ้าบ้านอย่างสเปอร์นะคะก็อยู่ที่ แอดมินเบิ่งก่อนแป๊บนึงนะ ตอนนี้สเปอร์อยู่ที่5ของตารางค่ะพี่ค่ะแล้วก็นอตติงแฮมตอนนี้อยู่ที่ นอตติงแฮมค่ะพี่ค่ะตอนนี้อยู่ที่17ของตารางเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งสเปอร์กันก่อนค่ะพี่ค่ะเจ้าบ้านนะพี่ค่ะ4นัดที่ผ่านมานะคะ ผลงาน4นัดที่ผ่านมาค่ะพี่ค่ะก็ชนะ2นะเสมอ1แพ้1นะชนะของทางด้านลูตันทาวน์นะแล้วก็แอสตันวิลล่าเนาะมาเสมอกับ เวสต์แฮมไป1-1นะแล้วก็เสียท่าแพ้ให้กับ ฟูลแลมไปนะ3-0นะเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนอตติงแฮมกันบ้างค่ะพี่ค่ะทางฝั่งทีมเยือนนะคะ4นัดที่ผ่านมาค่ะพี่ค่ะก็ชนะ1นะเสมอ2แพ้1นะชนะของทางด้านฟูลแลมค่ะพี่ค่ะไป3-1นะคะแล้วก็มาเสมอกับคริสตัลพาเลซพี่ค่ะลูตันทาวน์นะแล้วก็เสียท่าแพ้ให้กับไบรตันไป1-0จ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูนัดล่าสุดกันพี่ค่ะที่ทั้งคู่เจอกันบ้างเนี่ยนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เจอกันเมื่อวันที่ 10ไปพี่ค่ะเดือนพฤศจิกายนนะเมื่อปี 65 เนาะก็จะเป็นทางฝั่ง Nottingham Forest ค่ะพี่ค่ะที่เอาชนะสเปอร์ค่ะพี่ค่ะไป2ประตูต่อ0นะดูจากสถิติค่ะพี่ค่ะที่เคยเจอกัน 6 นัดนะ ก็จะเป็นทางฝั่งสเปอร์ค่ะพี่ค่ะที่เอาชนะได้มากกว่าถึง 5 นัดเลยนะคะ แล้วก็ Nottingham Forest แค่เอาชนะได้ 1 นัดที่พี่ค่ะคือนัดล่าสุดเลยนะ อ่ะ แอดมินว่าค่ะพี่ค่ะคู่นี้นะดูจากผลงานที่ผ่านมาทั้ง 6 นัดแล้วนะแอดมินว่าสเปอร์ค่ะพี่ค่ะน่าจะทำผลงานได้ดีกว่านะพี่เนาะดูจาก ภาพรวมแล้วเนี่ย คู่นี้ค่ะพี่ค่ะแอดมินให้ไปทางฝั่งสเปอร์นะ คู่นี้แอดมินให้สเปอร์ค่ะพี่ค่ะใครอยากตามก็ตามใครอยากสวนไม่ว่ากันนะพี่นะ อ่ะก็จบไปแล้วพี่ค่ะจบไปแล้วนะสำหรับการให้ทีเด็ดบอลวันนี้เนาะแอดมินฝากกดไลค์ให้พี่ค่ะกดแชร์นะกดติดตามช่องน้องแอดมินไว้ด้วยนะ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ค่ะสวัสดีค่ะ